เจ ที่อะไรนะที่ศาลเจ้าใช่ไหมกาแปะนะ
สายเสียกง
เออ มีกันอยู่กี่คน
โอ้ในนั้นเยอะแบบคนจีนเข้ามาจากตลาดเขาจะเยอะเนาะขี่เข้าขี่ออกมาเยอะ
อืม
อันนี้เรามานมัสการพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ที่วัดจีนในเขตเทศบาลนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำพิธีตอนนี้เราก็ทานเจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมกันนะคะ สวยงามมาก นี่คือบรรยากาศพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ
แนะนำทูป
แนะนำธูปนี่ก็คือเราจะใช้ไหว้พระโพธิสัตว์นี้3ดอก แล้วก็เจ้าแห่งประตูนะคะ ก็จะ1 2ดอกคือซ้ายขวานะคะ ก็จะเป็น5ดอกด้วยกัน นะคะ สิ่งที่เราได้เห็นนี่ก็จะมีน้ำชานะคะ แล้วก็กระถางธูปนะคะ แล้วก็จะเป็นกระดาษเงินกระดาษทองนะคะ ส่วนที่เราเห็นเป็นสีชมพูนี่เขาเรียกว่า กิ่มท่งเก็กนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ป่วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกระดาษเงินกระดาษทองชั้นสูงที่ใช้สำหรับไหว้เทพเจ้าอย่างเดียวนะคะ เพราะมันจะมีกระดาษไว้สำหรับการไหว้บรรพบุรุษนะคะ วิญญาณทั่วไป แล้วก็ ไหว้เทพเจ้านะคะ ก็จะมีหลักการไหว้ของเทพเจ้าด้วยนะคะ นี่เราก็จุดธูปนะคะ แล้วก็ ยืนทำความเคารพ เขาเรียกว่าเบาะนะคะ เบาะนั่งสำหรับการไหว้นะคะ ซึ่งชาวจีนนี่ก็คือจะไหว้อยู่ตลอดเวลานะคะ จะไหว้ธูป เราจะเรียกว่าไหว้ธูปนะคะ นะโมไต่ซื่อไต่ปุยกิ้วโผกิ้วหลังกวนใต้เหล่งกำกวนสีอิมผู่สักนะโมไต่ซื่อไต่ปุยกิ้วโผกิ้วหลังกวนใต้เหล่งกำกวนสีอิมผู่สักนะโมไต่ซื่อไต่ปุยกิ้วโผกิ้วหลังกวนใต้เหล่งกำกวนสีอิมผู่สักนะโมฮุกนะโมฮวบนะโมเจงนะโมกิ้วโผกิ้วหลังกวนสีอิมผู่สักถังขี้โตโอมเกียล้อหัวโตเกียล้อหัวโตเกียอหัวโตหลอกเกียหัวโตหลอกเกียหัวโตซ้ำหออเทียนหล่อซิงตีหล่อซิงนั่นดีหลังหลังหลี่ซิงเจ๊กเฉียกเจ๊กหุยอุยติงน้ำหมอมออมอเยปอเยป้อหล่อบิ ข้าผู้น้อยขอสักการะพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรพระแม่กวนอิม กิมชงและเก๊กนึ่ง ตลอดจนถึงเทพเจ้าอยู่บนสวงสวรรค์ทุกพระองค์ เทพเจ้าอยู่บนพื้นดินทุกพระองค์ ข้าพเจ้าขอสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิม ในวาระเทศกาลทานเจ และการสั่งสมบุญญาบารมีของพวกลูกๆทั้งหลายเหล่านี้ ไม่ว่าแต่บุญกุศลนั้นจะเล็กน้อยสักปานใด ขอบุญกุศลนั้นจงนำพามาซึ่งความสุข ความสงบ ความร่มเย็น ความมีสุขภาพร่างกายที่ดี สำเร็จสมหวังสมปรารถนาตามที่ลูกปรารถนาทุกประการ และขอการสร้างกุศลในครั้งนี้ จงถึงบรรพชนของลูกทุกเหล่ากอให้ได้รับพลังบุญกุศลจากลูกในการมากระทำบุญในครั้งนี้ด้วยเทอญ ทีนี้เราก็จะไปไหว้ กระถางธูปนะคะ อ่ะพี่แอน
อธิบายด้วยไหมอธิบายได้ไหมว่ามีธงอะไรบ้าง
พี่แอนก็ถ่ายหนู ถ่ายวิดีโออยู่ ค่ะสวัสดีค่ะดิฉัน yasothara ศิริภาประภากรนะคะวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดจีนนะคะวันนี้เราได้แต่งกายเป็นชุดสีขาวเพื่อที่จะมารับประทานเจซึ่งวันนี้นะคะที่วัดจีนในเขตเทศบาลในเทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ก็จะมีพิธีสวดมนต์และก็ เดินธูปนะคะหรือว่าเวียนธูปเป็นตัวฮกหรือตัวพระนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นคติพุทธแบบมหายานนะคะซึ่งหลังจากที่เราได้รับประทานอาหารเจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาสักการะพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมนะคะแล้วก็องค์กิมชงแล้วก็เก็กนึ่งนะคะซึ่งถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะคะที่แสดงถึงความกรุณาต่อปวงสัตว์โลกนะคะซึ่ง เราได้มา นมัสการท่านแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในนะคะ ซึ่งจะขอแนะนำนะคะว่า โดยรอบทั้งหมดนี้นะคะ ส่วนตัว ที่รอบขององค์พระอวโลกิเตศวรหรือพระโพธิสัตว์กวนอิมเราจะเรียกว่าเก๋งนะคะ เก๋งนะซึ่งถือว่าเป็นที่ประทับของเจ้า หรือเป็นที่ประทับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเก๋งตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเก๋งที่ประทับขององค์กวนอิมนั่นเองนะคะ หรือว่ากวนซีอิมนั่นเองนะคะ หรือถ้าเราจะเรียกเป็นภาษาจีนนะคะ ชาวจีนมักจะเรียกพระโพธิสัตว์กวนอิมว่ากวนอิมเนี้ยเนี้ยหรือกวนอิมเนี้ยหรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือพระแม่กวนอิมนั่นเอง หรือว่าแม่กวนอิมนั่นเองนะคะ ฉะนั้นสัญลักษณ์ที่เราได้มองเห็นเป็นตัวภาษาจีนนะคะ เราเรียกว่าโคมบูชานะคะ หรือว่าโคมฮุกเนี่ยซ้ายขวา ซึ่งตัวโคมเนี่ยนะคะก็จะเขียนไปด้วย คำสวดมนต์นะคะ คำสวดมนต์นะคะ กวนสีอิมผู่สักนะคะ กวนสีอิมผู่สักนะคะนโมออนี่ถอฮุกนะคะ ส่วนฮุกที่จะเป็นธงทางโน้นนะคะ ที่เป็น ตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นบทสวดนะคะ จะมีว่ากวนซีอิมผอสักก็คือพระโพธิสัตว์กวนอิมนโมออนี่ถอฮุกก็คือขอสักการะบูชาแด่พระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็จะเป็น คำสรรเสริญนะคะในบทอื่นๆที่เป็นการสรรเสริญแด่พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นคำสอนนะคะ เป็นคำสอนที่แฝงด้วยปรัชญา แฝงด้วยอักษรแห่งบุญญาธิการ แล้วก็แสดงถึงเทพเจ้าหลายๆพระองค์หรือองค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองนะคะ ฉะนั้นการสักการะของ ในที่ต่างๆของคนจีนก็มักจะทำเป็นเบาะนะคะ แล้วก็อาจจะมีชื่อ ว่า สถานที่ตรงนี้นะคะใช้สำหรับไหว้ใครแล้วก็ไหว้อะไรนะคะ แล้วก็จะมีเบาะให้เรานั่งนะคะ เพื่อที่จะคุกเข่าแล้วก็เพื่อที่จะไหว้นั่นเองนะคะ โดยธรรมเนียมจีนแล้วนะคะ มือขวาของเราก็จะกำแบบนี้นะคะกำแบบนี้แล้วก็มือซ้ายของเราก็จะมาประกบกันแบบนี้นะคะ เวลาเราจะไหว้แบบชาวจีนนั่นเองเนาะค่ะ หรือเวลาเราจะไหว้เจ้าก็จะใช้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเก๋งตัวนี้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะถวายแด่องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งอยู่ด้านหลังของวัดจีนนะคะ ซึ่งสามารถเดินทะลุมาได้ ฉะนั้นก็กราบเรียนนำเชิญทุกท่านในช่วงเทศกาลทานเจนะคะก็ ลดเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ทานผักเพื่อสุขภาพ แล้วก็มีความบริสุทธิ์ทั้งร่างกายและจิตใจในระยะเวลา 9 วันนี้ แล้วก็ได้มานมัสการพระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งถือว่า เป็นเจ้าของตำรับในปรัชญาชาวจีน แล้วก็เป็นเจ้าของตำรับในการที่จะมาเผยแผ่ พุทธนะคะ โดยการไม่เข่นฆ่านะคะ แล้วก็ไม่ทานเนื้อเขา ไม่เอาเนื้อเขามาเป็นเนื้อเรา ไม่เอาเลือดเขามาเป็นเลือดเรา แล้วก็หยุดการฆ่าสัตว์ทุกชนิด ซึ่งถือว่าเป็นบ่อกเกิดแห่งความเมตตากรุณาจิตนั่นเองนะคะ ฉะนั้นพระพุทธศาสนาแบบมหายานก็ได้รับอิทธิพลบทบาทแล้วก็เผยแผ่มาในประเทศไทย แล้วก็ได้รับเข้ามาตลอดจนถึงได้มีบทบา ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ฉะนั้นขอเชิญชาวจังหวัดสุรินทร์ทั้งหมดนะคะ ได้มาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณวัดจีนแห่งนี้ เพื่อขอพรให้เราเกิดความร่มเย็นเป็นสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความแจ่มใส แล้วก็เบิกบานทุกๆ ท่านนะคะ ฉะนั้นก็ท้ายที่สุดนี้นะคะ ยโสธราก็ขออนุโมทนาบุญในการที่มาครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านได้ชมคลิปนี้ มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ แล้วก็มีอายุมั่นขวัญยืน ร่างกายแข็งแรง พ้นโรคาพาธ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ แล้วก็มีความสุข มีความสุข สวัสดีค่ะ